มณีนาคา ตำนานผู้พิทักษ์ขุมทรัพย์ ตอนที่2บทลงทัณฑ์แห่งพญานาค อัคคีนาคราช รับรู้ถึงพลังงานชั่วร้ายที่แผ่ซ่าน จึงรีบเข้าขัดขวาง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด แสงสีทองจากเกล็ดของอัคคีนาคราช ประทะกับเงามืดของอสุรกาย และพลังงานสีดำของทมิฬนาคิน แม้ว่าทมิฬนาคินจะมีพลังของอสุรกายช่วย แต่ก็ไม่อาจเทียบเท่ากับพลังอันบริสุทธิ์ของอัคคีนาคราชได้ ในที่สุด อัคคีนาคราชก็สามารถผนึกอสุรกายกลับคืนสู่ความมืด และลงโทษทมิฬนาคินด้วยการสาปให้เขากลายเป็นหิน เฝ้าอยู่ที่หน้าทางเข้าวิหารตลอดไป จากเหตุการณ์ครั้งนั้น อัคคีนาคราชตระหนักว่า สมบัติอันล้ำค่าและมณีนาคาไม่ควรอยู่ในมือของผู้ใด จนกว่าผู้นั้นจะพิสูจน์ได้ถึงคุณงามความดี เขาจึงตัดสินใจผนึกวิหารแห่งนี้ไว้ โดยรอคอยเวลาที่ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ และคู่ควรจะปรากฏตัวเพื่อมาครอบครองมณีนาคา และนำพาสันติสุขมาสู่โลก นับตั้งแต่นั้นมา อัคคีนาคราชและเหล่าบริวารนาคา ก็ได้สถิตอยู่ณวิหารลับแห่งนี้ เฝ้ารอคอยด้วยความอดทน ท่ามกลางสมบัติอันล้ำค่าที่ส่องประกายระยิบระยับ ใต้ผืนน้ำที่มืดมิด ในบางคืน ดวงตาทับทิมของรูปปั้นพญานาคในวิหารก็จะเรืองแสงขึ้นมาเอง ราวกับเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงความหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคต